ที่บ้านเลือด นี่ละคนบ้า บ้าเดียว อ่ะแม่ละสองมาแล้ว พอพูดก็ได้ ไอ้มึงก็ได้
ได้ลูกนี้ ได้ลูกนี้
ไม่ได้อะไร
ให้ดูเลยก็พอย เทวดาเลยก็พอย เกียรติฟังที่แล้วพอได้ปัญหาถ้าข่อยยังพอได้ข่อยก็ยังบ่ไปอาละวาดผู้ใด ข่อยเอาบ่ได้คือกัน
มันพอพูดก็ได้
เอ้าพอพูดเขาว่าเป็นเกเรเลยเขา
แม่น้ำมึงมีกูบ่มีคือมึงอ่ะ
เจ้าคนพิการก็ได้ผู้สูงอายุก็ได้แล้ว
กูไม่ได้แบบนั้นมึงว่าเสียแต่หยังมึง
เขาผู้ใดไหนได้เงินที่ป่านนี่
กูนี่จะหกร้อยตลอด
เออก็หกร้อยก็ละแม่
เห็นปะมึงจะทำกูมาใครตายคนไทยคือกูเป็นเนี่ยกูเป็นคน คนทุกข์ ผู้ยิ่งใหญ่
เออ
คนทุกข์ผู้ยิ่งใหญ่เกิดไม่ได้ทราบดีนะ ไอ้มึงนะ ตอนนั้นทางนี้กูไม่ให้ความสุขกู
ดีแล้วมึงต้องสูงกว่าไหนเป็นงานกับเจ้าก็อยู่ได้ป่านนี้ ทุกข่อยเป็นคนรวยแต่ว่าทุกข่อยบ่ได้อยู่ซื่อๆตื่นขึ้นมาเจ้าก็ทำมา
โอ้ย สงสารพ่อใหญ่เด้นี่ <laughs> ดืนยืน <coughs> ถือไม้โวยวายท่านผู้ชม ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ผู้ใดก็ได้กูบ่ได้กูบ่ได้นำเขาเว้ยกูบ้าแล้วกูบ้าแล้ว <laughs> โอ้เป็นตาเลือดโตนเน่นะครับคลุ้มคลั่งถือไม้เดินแบกไปทั่วถนน เพราะไม่ได้เงินดิจิตอลเฟสสองนำเขา นะเพราะอะไรครับเพราะท่าทางดูจะลงทะเบียนไม่เป็นนะนะ เออ ดูทรงแล้ว นี่ไง รัฐบาลนุ้งนิ้งดูหน่อยแล้วนี่ครับสงสารพ่อใหญ่เด้ นะ เออ สงสารเหลือโตนเพื่อนเด้ น่าจะไม่มีลูกหลานนะดูทรงแล้วนะ เออนะครับน่าจะไม่มีมือถือด้วยแหละ ทรงนี้ไม่มีมือถือหรอกครับดูทรงแล้วน่าจะใช้ไม่เป็น คนแก่ที่ไหนมันจะใช้เป็นว่าถามจริงๆเถอะคนแก่บ้านนอกอะท่านผู้ชมขนาดแม่แอดมินนะโอ้โหใช้เพิ่งจะมาใช้เป็นตอนหลังเนี่ยแต่ใช้เป็นก็เป็นแบบเหมือนไม่เป็นอะ กดไลน์โทรมาหาลูกหาหลานอย่างเงี้ย ก็กดเป็นอยู่แค่นั้นแหละ พอมันพอมันไม่มีเสียงพอมันอะไร